โยฮะกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกมพูดอะไรเนี่ยวันนี้อยู่กับเกม Minecraft นะครับวันนี้จะมาแนะนำแอดออนที่เพิ่มสัตว์เข้ามามากมายเลยทีเดียวมีทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำที่ไม่ใช่แบบว่ามีแค่หมูแกะวัวควายเอ้ย ขอโทษครับขอโทษครับโอเคครับเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะครับว่ามีสัตว์อะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ยังไม่พูดเดี๋ยวเขาพูดท้ายคลิปแล้วกันเนาะโอเคไปสำหรับสัตว์ที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะอยู่ในช่องอ่าเดี๋ยวนะอยู่ในช่องอ่าอ่าอ่าบล็อกนะครับนี่แล้วก็เลือกไปตรงไข่นะฮะอ่าสำหรับสัตว์ที่เพิ่มเข้ามามันจะมีแบบว่าสีฟ้าๆข้างหลังนะครับเห็นไหมสีฟ้าแล้วก็เริ่มดูที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าไปแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเลือกก่อนนะครับสำหรับสัตว์ตัวแรกน่าจะเป็นอ่าหนูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวลอง spawn ให้ดูแล้วกันอู้แหลกไหมเนี่ย น่าจะเป็นหนูนะครับไม่ก็ตุ๊กตุนมีหลายสีมากเลยนะเนี่ยลองใส่กันหลายตัวดู เสียงมันก็แบบมี มี มีอ่าตัวที่สองน่าจะเป็นนากนะครับมีหลายสีเหมือนกันไม่รู้ว่าเรียกว่านาคหรือเปล่าผมจำไม่ได้อ่ะ เออแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเทมได้หรือเปล่านะเขาไม่ได้มีบอกไว้ในนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นนะตัวที่สามมันจะเป็น Battle อ๋อเป็นปลาเหรอ เป็นปลาน่าจะเป็นปลาเขานะปลากัดปะมีหลายสีเหมือนกันไม่ได้ทรมานนะแบบว่าเออขี้เกียจเอาลงในน้ำอ่ะมันก็จะว่ายไปเรื่อยๆเนี่ย เห็นไหมมีหลายสีมากเลยนะสุดยอด อืมน่าจะอยู่กันเป็นฝูงหรือเปล่า หรือเปล่า ไม่น่าใช่ตัวต่อไปคือ chicken เหรอเป็นเอาไม่ใช่ chicken มันคือนกนกแก้วนะครับ นกแก้วหรือเปล่า น่าจะเป็นนกแก้วนะต่อไปน่าจะเป็น อ่าแฮมสเตอร์เหรอหนูแฮมสเตอร์หรือเปล่า ผมอ่านไม่ออกอะท่านผู้ชมขออภัยนะแต่มันเขียนว่า pig อะ pig น่าจะเป็นหมูหรือเปล่าอาจจะเป็นลูกหมูก็ได้นะฮะ ตัวต่อไปจะเป็น spider เหรอ อ๋อเต่า อ่านเป็น spider เฉย เมื่อเขียนว่า spider แบบว่า slider เออช่างมันเถอะ ถ้าเป็นในน้ำก็ว่ายน้ำได้ด้วยนะอันนี้ได้เป็นแบบว่าเต่าน้ำนะ ใช่น่าจะเป็นเต่าน้ำต่อไปเป็น goldfish ปลาทองนะครับนี่เสกไป หัวโตด้วยนะเดี๋ยวลองเสกมาข้างบนให้ดูก่อนว่า มีสีอะไรบ้างนะครับก็น่าจะประมาณนี้แหละอืม ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ตัวต่อไปน่าจะเป็นอ่าอะไรเอ่ยอ่านไม่ออก เป็นนกเหมือนกันนะฮะนกแก้ว นกแก้วแหละใช่ไหม อะไรไม่รู้ว่านกแก้วไปก่อนโอ้เสียงปลาตายโอ้เสียงปลาตายเสียงปลาตายตัวต่อไปน่าจะเป็น bunny อาจจะเป็นกระต่ายเห็นไหม กระต่ายจริงๆด้วยมีหลายสีเหมือนกันนะฮะ แม่แมวแม่แมว เดี๋ยวลองเอาแครอทให้กินดูเดี๋ยวกลับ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 ไปก่อน เราจะลองเอาเอ่อแครอทอยู่ไหนวะแครอทแครอท นี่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  ปั๊บนี่นะครับแครอท กินได้ไหม ให้กินได้นะฮะ นี่ผสมพันธุ์ได้ไหม มันจะผสมพันธุ์ไม่ได้นะฮะ ให้กินได้อย่างเดียว ก็จะตามเรามาอย่างนี้เลย <laughs> แต่ไม่แน่ใจว่าตัวอื่นมันให้กินได้ป่ะนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เรา อ่า เลือกไว้เมื่อกี้นะฮะ ตัวนี้ชื่อว่าอะไร โลบเลิฟเบิร์ดนะฮะ น่าจะเป็นนกเลิฟเบิร์ด เออ ดูว่ามีกี่สีนะครับบ้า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 มีหลายสีมากเลย ต่อไป อ๋อ เป็นเม่นเหรอ เม่น น่าจะเป็นเม่นนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นนกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ จำชื่อไม่ได้ คอก คอกอะไรไม่รู้อะ ผมจำไม่ได้ว่ามันเคยอยู่ในเรื่องเรื่องหนึ่งอะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพไปดูว่าเป็นเรื่องอะไรนะ ผมไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้เปล่านะ อืม เดี๋ยวลองตี ป้าบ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 ตัวต่อไปน่าจะเป็น กิ้งก่าเหรอ เออกิ้งก่าอาจจะเป็นกิ้งก่าครับ เสียงแบบวัววัวอุ้ย ตีได้มันติดสถานะเออตีได้มันติดสถานะอะไรด้วย ไม่ใช่ตัวนี้ นี่เม่นเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนต่อไปเลยนะครับว่าเป็นอะไร ส่วนต่อไป เก็บไปก่อน ส่วนต่อไปอาจจะเป็นแบบว่าพวกปลานะครับ เดี๋ยวเสกมาก่อนปลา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  โอเค ตอนนี้แล้วก็เอาปลามาในตัวไปที่เรียบร้อยแล้ว ดูเห็นไหม โอเค ต้องไปลองใกล้ๆน้ำนะครับ โอเค เราก็มาถึงน้ำแล้ว ตัวแรก อุ้ย เป็นปลากัดเหรอ หรือปลาอะไรอ่ะ น่าจะเป็นปลากัดนะครับ น่าจะเป็นปลากัด ใช่ มีหลายสีนะ โอ้ โอ้ ประมาณนี้แหละนะ ต่อไป กอด กด กด กัด กด ชื่ออะไรอะ ปลาทองอะไร เออ กด กอด เออ นั่นแหละ ปลาทองนะครับ มีหลายสีเหมือนกัน ต่อไปเป็น blue button fish น่าจะเป็นปลากัดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นสีฟ้านะฮะ นี่แบบว่าน่าจะเป็นจำเพาะสีนะ เพราะว่ามันเขียนว่า blue อย่างเดียว อันนี้ก็ red เหมือนกันครับ red เหมือนกัน เป็นสีแดงใช่ อันนี้ก็คือ white ปลากัดสีขาวนะครับ เอาละครับ ตัวต่อไปน่าจะเป็น อ่ากอด เออ เออ อ่านว่าโก goldfish นะฮะ เป็นปลากัดสีทอง ใช่ไหม ใช่ครับ ปลากัดสีทอง มีแซมสีน้ำเงินมานิดหน่อย ต่อไปก็จะเป็น red blue นะครับ มีทั้งสีฟ้า สีฟ้าเหรอ red blue blue สีน้ำเงิน อันน่าจะเป็นปลากัดแบบว่าผสมสองสีเข้าด้วยกันนะครับ ระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินนะฮะ ต่อไปจะเป็น อ่า light red อ่า button fish นะฮะ <coughs> เป็นสีแดงแบบส่องแสงเหรอ ว้ารถไฟมาแยะเนี่ยมันเป็นจริงๆอะรถไฟมาตอนอัดคลิปเนี่ย อืมรถไฟ รถไฟมาทำไม โอเค ต่อไปก็เป็น น่าจะเป็นปลากัดเหมือนกันหมดเลยนะ รู้สึกว่าเขาจะเพิ่มแค่ปลากัดเข้ามานะปลา ไม่แน่ใจเหมือนกัน คงไม่ใช่แค่ปลากัดหรอก จะเป็นสีขาวกับสีแดงนะฮะ ใช่ไหม white white red ป่ะ เออ white red ต่อไปก็จะเป็น blue gold นะครับ สีน้ำเงินกับสีทองนะฮะ นี่ ต่อไปก็จะเป็น black นะครับ ปลาสีดำนั่นเอง ปลากัดสีดำ ต่อไปก็จะเป็น ซี เค เป็นสีออกเขียวๆนะฮะ นี่ ต่อไปก็จะเป็นสีพ่อเพาสีม่วงนะครับ สีประจำช่องเรา นี่ ต่อไปเป็นอ่า เป็นปลาทองนะครับ ปลาทองแบบว่าโกฟิต ปลาทองแหละ เออ อาจจะเป็นก็เป็นปลาทองเหมือนกันแต่ว่าสีโก อันนี้ก็ปลาทองเหมือนกันแต่ว่ามีสีอื่นแทรกเข้ามา นี่ก็ปลาทอง สีขาวล้วนนะฮะ โอเครีวิวเร็วๆเลยแล้วกันเอาขึ้นไปข้างบนก่อนปั๊บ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 ลงมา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  เออ ออกออกเออ โอเค นี่ก็เป็นสีนี้นะครับ สี สีทองเหลือง สี มีสีเยอะมาก ต่อไปก็จะเป็นปลาทอง สีแบบหัวแดงนะฮะ นี่ก็ปลาทองเหมือนกัน ปลาทองหมดเลย นี่ก็ปลาทอง นี่ก็ปลาทอง อันนี้เป็นปลาทองสีดำนะฮะ นี่ นี่จะเป็นปลาทอง โอเคนะครับ อ่า ขั้นต่อไป ขั้นต่อไปอะไรวะ ไม่ใช่เอา Star Tower Defense อ่า ชิ้นต่อไปเป็น อ่า อ่า อ่าเขาเรียกว่าไงนะ fish เหรอ fish goat โอ้ มีเสียงแกะร้องด้วย โอ้ เอามาซ้ำอีกอ่ะ ไม่เป็นไร อาจจะเป็นแบบว่าพวกอาหารปลาหรือเปล่า ลองเอาไปให้ปลากินก่อน น่าจะ อ๋อ อ๋อ เป็น อ๋อ กินเอง อ๋อ โอเค ต่อไปเป็น snack อะไรไม่รู้ว่ากินไม่ได้ มันเป็นอะไร sunflower seed ปลูกเหรอ อาจจะลอง เดี๋ยวลองเอาพั่วมานะครับ พั่ว เดี๋ยวนะ พั่ว อ่า พั่วเพชรก็ได้ เอาเออ โอเค ลองดูนะครับ ปลูก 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 ปลูกไม่ได้นะฮะ ต่อไปเป็น อันนี้ปลูกไม่ได้ อันนี้ปลูกไม่ได้ อันนี้ก็ปลูกไม่ได้เหมือนกัน ปลูกยังไงอะ เอาไปให้ปลากินเหรอ เดี๋ยวนะ sunflower seed นี่ให้พวกอันนี้กินไหม แฮมสเตอร์หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นพวกหนู อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวท่านผู้ชมลองไปโหลดดูแล้วก็ลองไปเล่นดูก็ได้นะครับ อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะ ก็น่าจะมีแบบว่าพวกแค่สัตว์อย่างเดียวนะครับ ลองลองดูอาหารก่อนมีอะไรเพิ่มไหม ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่ม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับ Minecraft One Block เนี่ยเออก็เออยังไม่ได้ทำเลยนะ เพราะว่ายังไม่มีเวลาทำเลย ก็เอาง่ายๆคือแฟนผมเนี่ยยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ แล้วก็มีปัญหานิดหน่อย ก็เดี๋ยวค่อยอัดแล้วกันเนาะ อืม ก็จบคลิปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย